มาค่ะถึงคนที่เกิดวันเสาร์แล้วตัวเธอ สิบหก พฤศจิกาถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ ตัวเธอขาช่วงนี้สถานการณ์รอบตัวค่อนข้างดีเลย จะได้อะไรแบบเป๊ะปังดังเวอร์ ในนาทีสุดท้ายยอดขายจะดีนะคะ การงานอาชีพจะวุ่นวายเรื่องเอกสาร พี่ฝนวุ่นวายยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ปะ มา กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดทุกช่องทางให้ฝนก่อน เป็นกำลังใจให้กันและกัน นี่ดวงดูดูดวงฟรีนะผ่านออนไลน์ นะจ๊ะ ตัวเธอคะ ช่วงนี้ทรัพย์สินเงินทองของตัวเองของคนวันเสาร์เนี่ย มันจะมีเกณฑ์การใช้เงินเหมือนต้องแบ่งปันผลให้กับ อะไรบางอย่าง หรือมีการได้เงินเดือนมาแล้วแบ่งปัน ตามเงื่อนไขที่ตัวเองได้ตกลงไว้ ทีนี้เนี่ย มันถึงเวลาละ เราได้เงินมาเราก็ต้องแบ่งปันนะจ๊ะ สำหรับเรื่องการงานอาชีพฝนขออนุญาตเน้นย้ำก่อน มันจะมีช่องทางที่สองออกมา ถ้าคุณทำงานในองค์กรก็จะมีอีกอาชีพหนึ่งสมมุติคุณทำงานแปดโมงเช้าห้าโมงเย็นใช่ไหมคะ คุณจะมีอีกอาชีพหนึ่งรองรับไว้ คุณจะไปขายของออนไลน์ หรือคุณจะไปรับจ็อบในอาชีพของคุณที่คุณถนัดก็จะได้รับโอกาสนั้นเช่นกัน แต่สำหรับท่านที่เป็นเจ้าของกิจการเว้ย มันน่ารักตรงเนี้ย กลายเป็นว่าคุณจะมีบริษัทที่สองร้านที่สองสาขาที่สอง แล้วก็พี่ฝนทำไม่ไหวหรอก เฮ้ยมีร่างทรง มีร่างทรงเฉย มีแขนซ้ายแขนขวา ช่วยคุณบริหารเฉยเลย แต่คุณต้อง เหมือนเซ็งในการสื่อสาร การสื่อสารของคุณจะต้องปรับในการใช้ เนื่องจากคุณวันเสาร์ไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว หรือพูดตามความเข้าใจของตัวเอง แนะนำการอธิบายให้ฝั่งตรงกันข้ามที่เขาได้รับสารของคุณเข้าใจ จะน่ารักสำหรับการงานอาชีพของคนที่เป็นเจ้าของกิจการด้วยนะจ๊ะ มาถึงคุณพ่อคุณแม่คนที่เกิดวันเสาร์ ช่วงนี้นะคะ ย้ำเรื่องคุณพ่อที่เกิดวันเสาร์ ให้ระวังเกี่ยวกับต่อมลูกหมากโต นะคะ เกี่ยวกับ เหมือนแกจะป่วยเกี่ยวกับโรคโรคลำไส้ช่วงล่างเนี่ยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยละกัน อาจจะเป็นเพราะถ้าแกนอนหลับดียังไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าแกนอนหลับไม่ลึก แนะนำนะคะ การไปตรวจ sleep test ตอนนี้นะคะ ในช่วง สิบห้า วันนี้ ถ้าคุณยังเขาเรียกว่าอะไรวะ มีความกระตะเวทีอ่ะ ให้แกไปตรวจ sleep test นะจ๊ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ตัวเธอคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ ก็ถือว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ มีไหล่เอาไว้ให้โซปอะตัวเธอมันดีนะ มีคนคุ้มกะลาหัวมันน่ารัก มาถึงคู่ครองคนรักของคนที่เกิดวันเสาร์สำหรับคนมีคู่แล้ว คนมีคู่แล้วช่วงนี้จะไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกันเว้ย เหมือนออกจะเหงาหน่อยแฟนคุณจะอาจจะแบบดูเหงาเหงา แต่แปลกมากเลย คุยกันซะให้ดีก่อน ในความเหงาดังกล่าวนั้นน่ะ มันทำให้รู้ว่าการที่เราห่างไกลกันหรือไม่ค่อยมีเวลาให้กันน่ะ มันมีคุณค่ากันหรือเปล่า เห็นไหม เห็นไหมล่ะ ในความห่างไกลกันก็มีคุณค่า อ่ะ มาถึงคนโสดจ้ะ พี่ฝนคะ หนูจะมีมาคะ มีจ้ะมีคนเข้ามาคุยตอนนี้มีแล้วระวังนะจ๊ะไปคุยกับของของของ apostrophe s คนมีเจ้าของ ระวังให้ดีด้วย ก็ถ้ามันถ้ามันบ่งชี้ว่าจะไปแย่งชาวบ้านเข้ามาก็ไม่ควรทำนะ เนาะจริงป่ะแล้วก็จะมีคนเข้ามาคุยถึงสองคนได้สอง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 คนด้วยกันแต่ใครที่เป็นรู้สึกรัก แอล จี บี ที คิว นะ เพศไหนก็ได้ อยู่จะมีคนอย่างนั้นเข้ามาอย่างที่คุณต้องการเลยแหละ แอล จี บี ที คิว แบบเอ่อจะมีคนที่เป็นสายรุ้งร่วมกันเดินทางในสายรุ้งร่วมกันจะเข้ามาสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์และจะดีไหมจะ continue จะต่อเนื่องหรือเปล่า เธอรู้เปล่าถ้าคุณคุยกันไปเรื่อยๆแล้วประคับประคองไปถึงประมาณเดือนมีนา จากสิบห้าวันนี้นะประคับประคองความเป็น friend zone ไปก่อน friend zone แล้วจะข้าม friend zone ไม่ friend zone มันอยู่ที่ต้นปีเว้ยใช้ระยะเวลาแล้วก็ไม่ต้องรีบสวีวีวีนะแล้วถ้าเกิดว่าใครที่เกิดวันเสาร์และยังเด็กน้อยอยู่เนี่ยสวีวีวีเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ยังไม่ต้องการมี baby เนี่ยอยู่ก็ต้องป้องกันนะจ๊ะหนูไม่งั้นเดือดร้อนนะจ๊ะเป็นคุณเขาเรียกว่าอะไรอยู่ดีๆก็เป็นคุณพ่อคุณแม่วัยใสเฉยอย่างเงี้ยอะไรที่ไม่ควรเราต้องใช้ชีวิตก่อนปะวะระวังดูดูด้วยนะคะอย่า อร่อยแค่โต้รุ่งอ่ะเธอนึกออกป่ะเธอก็ต้องระวังด้วย